สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู การ เลี้ยงไก่ในแบบฉบับของผมนะครับ เราก็มีไก่ต๊อกนะครับ ไก่ พันธุ์พื้นบ้านนะครับ แล้วก็ไก่พันธุ์ไข่ ไก่ประเภทสวยงามก็มีไก่ซิลกี้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ไปเจออย่างหนึ่งก็คือ ไก่ต๊อกนะครับ เปลี่ยนสถานที่ไข่ใหม่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คิดว่าไก่ชุดไข่ชุดนี้นะฮะมันไม่ไข่ที่เดิมจุดเดิมที่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่กลับมาดู นะครับ บริเวณ แปลงทุเรียนนะครับสวนทุเรียนนะครับ ก็พอดีได้ใส่ปุ๋ยทุเรียนก็เจอนะครับ ปริมาณก็ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ว่า จะมีกี่ฟองนะครับ คือสัญชาตญาณของ ไก่ก็ไก่ต๊อกก็เหมือนไก่ป่านะครับ เวลาไข่เขาก็จะมาไข่แอบไข่ ตอนแรกก็คิดว่าเวลาไข่ไข่ กระจัดกระจายนะครับ แต่ไม่ใช่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไข่ข้างๆต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้เองนะครับ เยอะมากนะครับ ก็น่าจะพอๆกับวันนั้นนะครับ คือผมจะสังเกตว่า ไก่ไม่ไข่แล้วหายไปกี่วันนะครับ โดยรวมแล้วก็วันหนึ่งประมาณสิบฟองได้นะครับ เดี๋ยวเรามานับกันครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบเอ็ดใบนะครับ ก็ทิ้งไว้นะครับ ไว้ใบหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับว่า จะ มาไข่ที่นี่อีกหรือเปล่า หรือว่าแอบไปไข่ที่อื่นอีกนะครับ โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะฮะเกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในวิถีของผมนะครับ โอเคก็ขอสวัสดีครับ